อันนี้บักขามอันนี้บักขามย่า
กู กูด โอ้ปูปูปูน ใช่ย่า
พูดตา
เออยาเต้น
ยันเต็มดิ
เออลุงบิ๊ก
อันนี้คน
อันนี้ไผ่นี่ เพชรนี่พลอย เออ
เอาเพชรอ่ะ
ปาด ลืมเบิ่งเอาจ้า
เอาไอ้ที่
จ้า เออ ไปเหลือก่อน
เพชรตี ย่าก็กิน
แซ่บบ่ล่ะ
เอาแกบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกบบ่ลูก
เจาะสิ
มื้อนี้มาพิธียกอ้อยอคูนะครับ ที่ วัดหลวงพ่อเจริญนะพี่น้องนะครับ ปกติแล้วหลวงพ่อสิ ไปยกอ้อให้เฮาอยู่ที่บ้านพักนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ บ่ได้ไปนะครับ ก็เลย ก่อนที่เฮาสิออกงานฤดูกาลนี้นะครับ ที่จริงก็ออกมาแล้วนะครับ เพื่อเป็นธรรมเนียมนะครับ ก็ต้องมายกอ้อหลวงพ่อเจริญก่อนนะครับ ถือว่า ก่อนที่เราจะลงกรุงเทพนะครับ ก่อนที่เฮาสิออนทัวร์ รอบแรกนะครับผม มื้อนี้ ฤดู ออนทัวร์รอบแรก 10 นะครับ วันที่ 11 12 13 แล้วก็ 14 นะครับ ออนทัวร์กรุงเทพ ออนทัวร์ 1 นะครับ เพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับ ทางกรุงเทพนะครับ เฮากะ แล้วก็มื้อนี้เป็นวันหยุดพร้อมนะพี่น้อง เป็นวันพักแรมนะครับ หรือว่าเป็นวันเดินทางนะครับ เฮาก็มาได้พัก มาพักอยู่ที่วัดหลวงพ่อเจริญนะครับ แล้วก็มายกอ้อนำหลวง แล้วก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมเนาะพี่น้อง วัดโนนสว่างนะครับผม อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับผม พอเสร็จพิธีแล้วนะครับ กะสิ ให้ทีมงานนะครับ พัก นะครับผม ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับ ประมาณช่วงค่ำ ช่วงค่ำเฮา จั่งสิได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือเป็นออนทัวร์รอบแรกพี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับ ไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยรอบแรกนะครับผม วันที่ 10 ตุลาคมนะครับ อยู่ที่กินซ่ารังสิต วันที่ 11 อยู่ที่ตะวันนานะครับ 12 อยู่ที่ตลาดเบิร์ดซับ 13 อยู่ที่ตลาดฉลองกรุงซอย 39 นะครับ วันสุดท้าย 14 อยู่ที่โลตัสพัทยาใต้นะครับ แล้วก็เยื้องเขาตาโลนะครับผมพี่น้อง ออนทัวร์รอบแรกนะครับ ทั้งหมด 5 10 ฮอด 14
พนมมือครับ